รายงานผลการปฏิบัติงาน นายสรศักดิ์บุญบำรุง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเบงทราช ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง มีการบริหารงานโดยใช้รูปแบบนวัตกรรมการบริหารสรศักดิ์โมเดล ส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้สื่อและเทคโนโลยีในการสอน ผู้บริหารเป็นผู้นิเทศกำกับติดตาม และมีส่วนร่วมในกิจกรรมการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้งานด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน พัฒนาบริบทอาคารสถานที่ให้สะอาด ร่มรื่น เหมาะกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติงานแก่คณะครูและนักเรียน ผลงานที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนบ้านเบงทราชผ่านการประเมินสถานศึกษาแบบอย่างการจัดการเรียนรู้และการบริหารจัดการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านเบงทราชผ่านการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทดีเด่นระดับเหรียญเงิน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านเบงทราชเข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และผ่านเกณฑ์การประเมินระดับดีจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านเบงทราชส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขัน โครงการรักภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สอ พันห้าร้อยหกสิบหก ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง โดยมีผลการแข่งขันดังนี้ เด็กหญิงวิชยาพรบุญบำรุง ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมคัดลายมือ ระดับป หนึ่ง ถึงป สาม เด็กชายอาชาในยวิเศษสิริ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแต่งกลอนสี่ ระดับป สี่ ถึงป หก และเด็กหญิงกิรินามุทุสาหิม ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมคัดลายมือระดับป สี่ ถึงป หก จัดกิจกรรมการแข่งขันคิดเลขเร็ว เขียนตามคำบอกทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และมอบรางวัลเพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน โรงเรียนบ้านเบงท่าลาดเข้าร่วมการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของกลุ่มโรงเรียนเป้าหมายหลักตามโครงการสนับสนุนโรงเรียนพัฒนาตนเอง รุ่นที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง เมื่อวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนบ้านเบงท่าลาดเข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การใช้ระบบสารสนเทศ คิว อินโฟ เพื่อพัฒนาคุณภาพโรงเรียนครั้งที่สาม กรณีศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง มีผลการทดสอบ เอ็น ที และ อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับชาติ